กุ้ง
หนม
ลงสอน เต้นโคกโคกเต้นโคกโคกเต้นชาดชาดเต้นชาดชาดไปแปลเป็น91 19
ทุกคนมีเรื่องมาเมาครับ เรื่องหวยนี่แหละมาเมากันหน่อยคุณยายละไมผมไปทานข้าวร้านน้องดังที่ตัวสนมเนี่ยใกล้ๆบ้านแอดเองพอทานเสร็จเห็นคุณยายกำลังเขียนตัวเลข คุณยายเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็เขียนตัวเลขให้ด้วยคุณยายเล่าความฝันงวดที่ผ่านมาก่อนฝันว่าเห็นกุ้งเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณยายก่อนครับ
งวดนี้
บัดนี้เก่าหยังก็มันออก97เนาะ
อืม
แต่ว่าพันว่าได้กอบกุ้งเพิ่นก็ไปตีแต่ว่าเป็น91ซื้อแต่9119บ่ได้ฮอด 97ได้
อืม ว่า
ยังว่าก็ว่า น้องหนมน่ะล่ะ
ของหนม
กุ้ง ลงสอน เต้นโคกโคกเอาแต่มือกอบไปกู
ฮะ อะไรนะเต้นอะไรนะกุ้งเต้นโคบโคบโคบพี่น้อง <laughs> คืออย่างนี้ผมก็เป็นคนอีสานนะแต่ผมเข้าใจเลยแหละ กุ้งเต้นโคบโคบโคบ <laughs> เดี๋ยวฟังใหม่ฟังใหม่
เต้นโคกโคกเต้นโคกโคก
<laughs> คือฟังไม่ผิดอีสานเขาพูดอย่างนี้กุ้งเต้นโคบโคบโคบ ภาษาอีสานเขาว่า กุ้งเต้นโคบโคบโคบเอ๊ะถ้าเราเนี่ยแปลเป็นไทยหรือคนภาคกลางภาคใต้อย่างนี้เราจะแปลยังไงวะกุ้งเต้นโคบโคบโคบกุ้งเต้นเยอะมากกุ้งเต้น กุ้งเต้นอะไรอ่ะกุ้งเต้นเยอะกุ้งเต้นยั้วเยี้ยก็ไม่ใช่อีกแหละกุ้งเต้นเยอะมากก็ไม่น่าจะใช่นะไม่รู้สิครับว่าไอ้กุ้งเต้นแบบนี้คือมันแปลยังไง <laughs> ใครคนอีสานใครพอรู้คำนี้นะครับผมจริงๆผมคนอีสานเหมือนกันนะแต่มันแปลภาษาไทยไม่ออกไม่รู้จะแปลคำว่าไอ้กุ้งเต้นโคบโคบเนี่ยมันแปลยังไงโคบโคบโคบ <laughs> เอาเดี๋ยว ไปฟังคุณยายต่อดีกว่า
กอบใส่คุเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้ตีว่าเป็นเก่าได้ล่ะเพิ่นไปซื้อื
อ ม
ตีอยู่แต่เป็นว่ากุ้ง
กุ้ง
เออ
กุ้งกับเก้าแม่นบ่
เพิ่นว่าน้องก็หนึ่งเพิ่นว่า
น้องกับหนึ่ง
น้ำก็หนึ่งเพิ่นได้ซื้อ9119เพิ่นบ่เอาถึง9779
เออ เจ็ดเจ็ดนี่แปลว่าจั่งใดจากตัวใดตีใด
เอ้า ก็มันเป็นก็ จักสิว่าจั่งใดอะล่ะจะว่าก็ว่าจับนั่นล่ะว่าจับก็ว่ามันเป็นเจ็ดนั่นล่ะ
จับเนี่ยเออเจ็ดเออเอา
จับใส่กูน้อยจับใส่กู
อืม
เต้นสาดสาดเต้นสาดสาดเต้นสาดสาดไปแปลเป็น91 19บัดบ่ถึงฮอด97
บ่โอ้ย
งวดนี้บัดได้ตัวนี้ใครแน่เว้ย
เอางวดนี้สิเอาตัวนี้นะ
แล้วตัวไปบึงมาเด้ในผีสาไปทำบุญมาไก่ยาได้นำล่ะเนาะออกตัวนี้เด้อ
พอหวยออกเนี่ยคุณยายก็แม่นไงโอ้ยลืมคิดว่ามือจะเป็นเจ็ด <laughs> ใช่ไหมเอาสุดท้ายแล้วหวยออก79คุณยายบอกโอ้ยเสียดายจังหวยออกมาตีแม่นอย่างนี้ทุกคนละยายไม่จำเป็นเฉพาะยายนะผมก็เหมือนกันหรือท่านผู้ชมเนี่ยบางคนเนี่ยแม่นไหมพิมพ์บอกด้วยนะพิมพ์บอกหน่อยว่าเราเคยแม่นหลังหวยออกไหมผมคนหนึ่งแหละแม่นเหมือนกันหลังหวยออก <laughs> ถ้ารู้เนี่ยรวยแล้วผมไปฟังคุณยายต่อครับว่าคุณยายดูคลิปอะไรถึงได้เขียนใส่กระดาษไว้ครับไปดูกันครับ
อายุไผยาย
อีนั่นว่าอี
45
ตี
เอาฟังจังได
43 เอา45กับ45
โอ้ยมึงให้เบิ่งไทยได้ยายเฮ็ดเขียนหยัง
เขียน
อ๋อ
เอา45
มึงคลิปผมนี่เมื่อกี้นี่นะอ๋อ45 45นี่อายุแม่นบ่ยายอีหยังอีกนี่
กับ636แล้วก็09กับ39ว่า
อ้าว636มาแต่ไส
เอา
จำได้บ่636
เพิ่นก็ว่าตัวลงนั่นล่ะเว้ย
โอ้ตัว
ก็เบิ่งให้
ส่วนเลข636ผมว่าไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ผมว่าคุณยายเขียนผิดนะหรือท่านผู้ชมคิดว่าคุณยายเขียนผิดไหมคุณยายบอกว่าคลิปไปขอโชคในป่าช้าเราจุดธูปเสี่ยงทายบุญต่อบุญที่เราทำบุญแล้วมาเสี่ยงทายเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภเผื่อมีโชคบุญต่อบุญธูปเสี่ยงทายนี้เราจุดได้363ครับ363ครับถ้าป่าช้าเลขธูปมัน363เนี่ยทำไมคุณยายเขียน636เอาไม่แน่เหมือนกันนะเผลอๆคุณยายเขียนผิดเนี่ยมีโชคนะ
อีหยังนี่09หรือ0หยังนั่น
09กับ39
09กับ39มาจากไส
เอาอีน้อยๆนั่นเนาะว่า09กับ39เสียงมันเว้า
อ๋อ
คุณยายพูดถึงจากช่องผมน่าจะเป็นเด็กน้องแป้งเด็กน้องแป้งไปดูคลิปเด็กน้องแป้งก่อน
เอาขวดนมออกก่อนเร็วๆเลขออกหยังเก้าหยัง
น่าจะเป็นคลิปเด็กของน้องแป้งที่ให้โชคงวดที่ผ่านมา
09 กับ 39
อัน 636 นี่ตัวใดวะ จั่งได้จดวะ
636 เลขป่าช้าบ่
นั่นว่า
เนาะ แม่นบ่
แม่นอยู่นะ
เลขไปวัดแม่นบ่
นั่นว่ายายก็เขียนเลย
ธูปเสี่ยงทายนี้เราจุดได้ 363 ครับ 363 ครับ
อ๋อ เบิ่งแล้วก็เขียนไว้เลย
45 เพิ่นไปลง 43 <laughs> เป็น 45
บ่แม่นจะออก 43 บ่ แล้วอายุจักปีแล้วนี่
ไผ
ยายแหละ
82 กับ 1 เดือน
82 กับ 1 เดือน
เขาเขียน หมอเขาเขียนนั่น 82 กับ 1 เดือน
โอ้ มักซื้อเลขเลยนี่
แต่ว่าคุณยายไม่ถูกนะ งวดที่แล้วนี่ซื้ออะไรนะคุณยาย เดี๋ยวไปฟังเสียงก่อน
งวดที่แล้วเป็นจั่งใดงวดที่แล้ว
โอ้ย บ่ได้แหะก่อน แหะ ซื้อ 17 มันก็มาออกอิหยังล่ะ
61 ดิ
เออ เออ ซื้อ 51 มันมาออก 61
อ๋อ 16 นั่น ซื้อ 51 มาออก 61
เออ มันมาออก 16 วันครู
อุ้ย สุย เขาเรียกว่าสุย
ยังว่า ว้าย ตัวเดียวสร้างเว้ย ไปบ่คิดว่ามันสิออกวันครูจั่งใด
มันเลขอั้นนำเนาะ
คุณยายซื้อ 51 แต่ไปออก 61 <laughs> สุย คำว่าสุยนี่เฉียดนะ เอามาเมาท์มอยเรื่องของคุณยาย แม่ เรื่องของคุณยาย ผมก็ยังติดใจเรื่องของกุ้งเต้นโคบโคบโคบนี่แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าแปลภาษาไทยยังไงไม่รู้ กุ้งเต้นเยอะมาก กุ้งเต้นอะไรอ่ะ กุ้งเต้นเยอะมาก กุ้งเต้นยั้วเยี้ยหรือเปล่านะ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ คนอีสานแปลให้คนไทยหน่อย คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่ากุ้งเต้นโคบโคบโคบ ผมบอกยากเลย <laughs> ผมเป็นคนอีสานแท้ๆ แต่บางคำนี่ก็ยังแปลไม่ออกนะ แต่รู้แหละ รู้ว่าลักษณะของโคบโคบโคบเป็นยังไง แต่มันแปลภาษาไทยนี่มันไม่รู้ว่าแปลยังไงอะนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แปลให้ด้วยนะครับว่าโคบโคบโคบแปลว่าอย่างไร สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ แม่ กุ้งเต้นโคบโคบเขาแปลว่าจั่งใด
กุ้งเต้นคึกคึกคึก